นี่คือคุณแม่ของเราในวัย 63 ค่ะดูสิคะยังแข็งแรงอยู่เลยแต่เราตอนเด็กนะคะ
ดู ตั้ง
จนถึงโตขนาดนี้นะคะ energy ของคุณแม่ไม่เคยแผ่วเลยค่ะแรงที่สามารถไปทำกิจกรรมกับเราได้อีกเยอะเลยค่ะ
ยังมี
ไม่ว่าจะไปทะเลจะไปภูเขา
และ
กิจกรรมต่างๆนะคะ ที่คุณแม่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะของหนักได้อย่างสบายๆเลยค่ะเห็นว่าคุณแม่ยังทำกิจกรรมกับเราได้เยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะ
ยังยก ที่ เพราะ
ดูแลตัวเองตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน ตัวช่วยที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีอายุนะคะ ที่ควรกินที่สุดก็คือ AminoMOF นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กรดอะมิโนจำเป็นในรูปแบบอะมิโนจำเป็น
กรดใหม่
9 ชนิด
แถม
ยังมี Leucine นะคะ สูงถึง 1,200 มิลลิกรัมไม่มีน้ำตาลนะคะ
ตัวนี้
แต่มีคอลลาเจนนะคะ ที่สำคัญแคลน้อยค่ะ ช่วยทั้งเรื่องสุขภาพและก็ผิวพรรณให้คุณแม่ทำกิจกรรมกับเราไปนานๆนะคะดูแลคุณแม่แล้วก็พยายามหาสิ่งดีๆมาให้คุณแม่นะคะสนใจนะคะ
อยาก อย่าลืม ใคร
สามารถสั่งซื้อได้ทางแบรนด์หรือว่ากดตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยนะคะตรงถึงบ้านสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ส่ง